ตอนที่สองร้อยสิบสาม เรื่องที่เก้า นายพรานเบ็ดชื่ออริยะ คดีที่ชอบธรรมของนักปราชญ์ว่าไว้ดังนี้ นายพรานเบ็ดชื่ออริยะ ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพรานเบ็ดชื่ออริยะคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า นะเตนะอริโยโหติ เยนะปานาติ หิงสติ อหิงสา สัพพะปานานัง อริโยติ ปวุจจติดังนี้ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นอริยะ เพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ บุคคลที่เรากล่าวว่าเป็นอริยะ เพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงดังนี้ พรานเบ็ดต้องการให้พระศาสดาตรัสเรียกตนว่า อริยะ ว่าไว้ดังนี้ ความพิสดารว่า วันหนึ่ง พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัย แห่งโสดาปัตติมรรค ของนายอริยะนั้น เสด็จเที่ยวไปบิณฑบาต ในบ้านใกล้ประตูทางด้านทิศอุดร แห่งกรุงสาวัตถี ภิกษุสงฆ์แวดล้อม เสด็จมาแต่บ้านนั้น ขณะ พรานเบ็ดนั้นตกปลาอยู่ด้วยเบ็ด เห็นภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ทั้งคันเบ็ด ยืนอยู่แล้ว พระศาสดาเสด็จกลับ ประทับยืนอยู่ณที่ ไม่ไกลพรานเบ็ดนั้น ตรัสถามชื่อ ของ พระสาวกทั้งหลาย มีพระสารีบุตร พระเถระเป็นต้น เธอชื่ออะไร เธอชื่ออะไร แม้พระสาวกเหล่านั้น ก็กราบทูลชื่อของตน ของตนว่า ข้าพระองค์ ชื่อสารีบุตร ข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะ เป็นต้น นายพรานเบ็ดคิดว่า พระศาสดาย่อมตรัสถามชื่อสาวกทุกองค์ เห็นจักต้องตรัสถามชื่อของเราบ้าง ดังนี้ ลักษณะ ผู้เป็นอริยะ และไม่เป็นอริยะว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาทรงทราบความปรารถนาของนายพรานเบ็ดนั้น จึงตรัสถามว่า อุบาสก เธอชื่ออะไร เมื่อเขากราบทูลว่า ข้าพระองค์ชื่ออริยะ พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อุบาสก ผู้ที่ฆ่าสัตว์เช่นท่าน จะชื่อว่าอริยะไม่ได้ ส่วนผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่เบียดเบียน มหาชน จึงจะชื่อว่าอริยะ ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า นะเตนะอริโยโหติ เยนะปานาติ หิงสติ อหิงสา สัพพะปานานัง อริโยติ ปวุจจติ ดังนี้ บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นอริยะ เพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ บุคคลที่เรากล่าวว่าเป็นอริยะ เพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อหิงสา คือเพราะไม่เบียดเบียน มีคำอธิบายไว้เช่นนี้ว่า บุคคล ไม่เป็นผู้ ชื่อว่าอริยะ เพราะเหตุที่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ส่วนผู้ใดตั้งอยู่ไกลจากความเบียดเบียน เพราะไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง ด้วยฝ่ามือเป็นต้น คือเพราะความที่ตนตั้งอยู่แล้ว ในภาวนาเมตตาเป็นต้น ผู้นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าอริยะ ในการจบเทศนา นายพรานเบ็ดตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แก่มหาชน บุคคลผู้ประชุมกันดังนี้แล้ว แล เรื่องนายพรานเบ็ดชื่ออริยะจบลงแต่เพียงเท่านี้